สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาตามความฝันพ่อบุญนำ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินข้าวจนว่าอิ่ม อิ่มคักอิ่มแน่เพิ่นว่า เพิ่นจะกินข้าวกับอิหยังลองไปติดตามพ่อบุญนำได้เลยค่ะ
คร
จ้าสวัสดีค่ะ
ั บ
ได้ยินว่าฝันดีฝันเลขเข้ากันกับต้นไม้พวกหนูเลยตั้งกล้องเลยกับแม่ตุ๋ย
ใกล้เคียงกันล่ะคิดไว้อยู่มื้อนี้หาฝนบ่อำนวยให้เรา อากาศบ่ให้เราก็สิให้เลขฝันนั่นแหล้ว ฝันเมื่อคืนวานนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ก็เสี่ยงอยู่ เฮ็ดกันไว้หาขอเลขต้นไม้บ่ได้ ก็สมบุญสมนั่นอยู่ตัวล่ะเลขต้นไม้ก็ได้ เห็นสัตว์คักอยู่คันยังบ่ได้บ่แม่นก็ ยอมรับสภาพนั่นแหละ
เลขต้นไม้ไปขอพ่อเห็นเป็นตัวใด อันนี้ขอสัมภาษณ์ในคลิปนี้เลย บางคนอาจสิบ่เห็นคลิป
เห็นหันเห็น95กับ75ล่ะ เลข
95
75
95กับ75
สามตัวจับได้หันล่ะจับใส่เอา จัดได้เลยวันต่อไป คันได้เห็นคักปานนั้นใหญ่ก็งวด1551แต่ขอ
ใหญ่ก็ต้นนั่นบ่
แมนแต่ขอเลขมา
ต้นที่เคยถืก15นั่นโต
แมน
บ่โตใหญ่ปานนี้
บ่ปานนี้บ่ชัดปานนี้แต่ที่ขอหวยนำต้นไม้มา
95 75ถ้าเน้นโตใดเลขต้นไม้
เกินกันเลยตัดบ่ได้จักโตเลยนี่
รักพี่เสียดายน้อง
ถ้าสามตัวเพิ่นไปจับใส่เอาอยู่ในหันล่ะ975ก็ได้
อาจจะเป็น975แม่นบ่
975เฮือ795หยังนี่ก็ได้หมดอยู่ในหัน ไปตัดเอา
แล้วเลขฝันเด้พ่อ
มานี่เลขฝันเมื่อคืนวานนี่ล่ะฝัน ซุมื้อนี่ก็อยู่ทงเนาะตื่นขึ้นมาก็นึ่งข้าวนึ่งหยังไว้
975
แล้วก็เขา
บ่หาคนนึ่งข้าวให้ตั่ว
เข้ามาในบ้านพอนึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วอ่ะ ซุมื้อเลยในชีวิตเป็นจริงมันเถาะ ออกมาหาซื้อกับข้าวนำร้านเพิ่นขายล่ะ ในความฝันมื้อนั้นก็คือจังนึ่งข้าวแล้วนี่ล่ะ
ค่ะ
เข้ามาในบ้าน
ในฝันตอนเด็กคนมาแล้ว
เขาก็มา
อันในฝันนึ่งข้าวแม่นบ่
นึ่งข้าวตะเกินที่แรกเลยล่ะ
ฝันว่าได้นึ่งข้าวแม่นบ่
บ่ก็ได้นึ่งข้าวชีวิตประจำวันกันนึ่งข้าวอยู่ซุมื้อล่ะตื่นขึ้นมา
ชีวิตก็แม่นอีหลีติ
มื้อนั้นคุณ
ชีวิตก็แม่นแต่ว่าในฝันได้หนึ่งได้ฝันว่าได้นึ่งข้าว
นึ่งข้าว
อ๋อเลขสิเข้า
บ้านนี้ ปกตินึ่งข้าวแล้วในความฝันก็คือเราต้องเข้ามาในบ้านมาเลาะหาเบิ่งแนวที่ไปกินนะ
จ้า จ้า
เข้ามามื้อนั้นในความฝันนั่น ร้านนี้ก็ว่าปิดร้านนี้ก็ว่าปิดในบ้านนี่เลยล่ะในความฝันนี่บ่เปิดจักร้านหม้องเคยมาซื้อ
อืม
ตายว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้แนวไปกิน กลับมาเลย ปิดหมด กลับมาเพิ่นเหลียวเห็นบ้านก้าวเข้าไป เห็นกล้วยกับกองข้าว กล้วยวางอยู่กองข้าว กองข้าวเจ้าของจื่อได้แต่กล้วยบ่รู้จักมาแต่ไส กล้วยสุกเลยกล้วยหอมนี่
อื
สองหน่วยกล้วยหอมเลยวันต่อไป
ม
มานี่ก็เลยกินข้าวกับกล้วยอะล่ะ กินจนหมดเลยอิ่มแอ่งแป้ง
ป๊าดฝันว่าได้กินข้าวกับกล้วยคือฝันดีแท้
ก็จังว่าแล้วฝันดีแม่นนั่น ไอ อากาศบ่เปิดให้เฮาเลขต้นไม้ก็สิ บอกอยู่
ก็สิบอกเลขฝันนี่มันบ่
แม่น
มันเข้ากันกับต้นไม้ตัวนี้ฟังเบิ่ง
แม่น
อันนี้ก็บ่ฮู้จักเขาบ่เข้าดอกมาขอพี่จังฮู้
กล้วยไหม
ยังบ่เอ่ยเลยนี่ซุมอยู่ใกล้ๆนี่เมื่อคืนมาเสี่ยงเบิ่งบาดนี่
เสี่ยงตัวใดเสี่ยงเบิ่ง
เสี่ยงนี่ล่ะเสี่ยงอันเกี่ยวแก่กับอันนี้ล่ะ อยู่ในใจเจ้าของแล้ววันต่อไป
เอ้าก็เว้ารถเปียงเสี่ยงตัวใดฝันว่าได้กินข้าวนี่
ที่ให้ตีแม่นบ่
จ้า
กินข้าว กล้วยนั่นวางอยู่กองข้าวแล้วกินข้าวกับกล้วยสองหน่วยแม่นบ่
แม่น
ให้ข่อยตีนี่ข่อยบ่ตีตัวอื่นเลย92ตัวเดียวบ่มีหยังเลย
อืม
เลขนี่วันต่อไป
อืม ก็เลยเอา 92ไป
92
ตี 92 ติ
เสี่ยงบ่
9229นี่ล่ะ
เอา9229ไปเสี่ยงบ่ฝันว่าได้กินข้าว
เมื่อคืนนี่ ที่ได้กินข้าวกับกล้วยแล้ววันต่อไป บ่ทันได้แก้สู่ให้ฟังเด้ว่าฝันดี
อ๋อ อื
วันฝันในบ้านนี้เมื่อคืนนี่เสี่ยงเบิ่ง
ม
ก็เลยว่าคันลูกหลานสิมีโชคมีลาภดีฝันเกี่ยวเด้อเลขที่เสี่ยงนี่ล่ะ เขียนไว้พร้อมให้เป็นสิ่งของก็ได้หรือเป็นตัวเลขก็ได้เมื่อคืนฝันไปไสเห็นแต่กล้วยสุกเท่านั้นล่ะฝันเท่านั้นล่ะ
อืมคือฝันดีแท้
ฝันจังซั่นล่ะ
ได้กินอีกบ่มื้อคืน
บ่ได้กินได้เห็นซื่อๆ
กล้วยสุก
ไปไสมีแต่ว่ากล้วย นั่นล่ะ
เขียนใหม่ก่อน
แต่ว่าสิบ่ให้คืน1221เลขต้นไม้สิให้ขึ้นให้ลงนะนี่มันชอบเป็น กันซื่อๆดอก โตมันคือ9229โตเดียวจดปลดเลยแต่ว่าให้กัน
กันตัวใด
ขึ้นกันลง9193
เลขฝันเนี่ย
9193กันซื่อๆนี่ มันสอบขึ้นสอบลง แล้วเอาเก่าๆนำตัวหนึ่ง
ว่าหลายตัวแท้
เขากะเก้ากล้วยกะเก้ากินกะเก้าแหม ขันสามตัวค่อยจัดให้เลยแล้วนี่992มันสิเป็นหลายตัวให้ไปพิจารณาเอา FC ถ้าสามตัวเลขหาบ มันสามอย่างผุนแหม กองเข่า แล้วก็กินแล้วก็กล้วยแหม อันล่ะตามนั้นล่ะความฝันน่ะ
ฝันว่าได้กินข้าวกับกล้วย
เออ
เอาเลขไปเสี่ยงไว้มีแต่2992
เออ
ฝันว่าได้กินข้าวกับกล้วย
เกี่ยว เลขก็เก้าอยู่แล้วสองก็สองอยู่แล้ว ไอ้กล้วยก็เก้าอยู่แล้ว
กล้วยสองหน่วยบ่
กล้วยสองหน่วยกล้วยหอมหน่วยบักใหญ่
ฝันว่าได้กินข้าวกับกล้วยกล้วยสองหน่วย
เออกล้องเขาเจ้าของจื้อได้อยู่แต่ว่ากล้วยจักไผเอามาวางไว้ในความฝันน่ะกลับมา แสดงว่าเพิ่นเสียมาให้เฮากินเราบ่มีแนวกินน่ะในความฝันน่ะ
จ้า
ก็กินจนอิ่มเลยแล้ว
จ้า
นั่นล่ะเมื่อคืนนี่ก็เลยนั่นไว้
เลขฝันนี่มั่นใจ9229
เออ
โตกันคือ91 93 99เลขสามโตเลขฝันจะให้992แต่ว่าเลขต้นไม้ยืนยัน95กับ75น้ำหนักเท่ากันเลขสามโตเลขต้นไม้จะ จับใส่จะเป็น975หรือ795 เลขฝันน่ะ9229
ประมาณนี้ล่ะ ถ้าผู้ใดมีทุนหลายมือแรงเลยก็จัดเลยเล่าจัดตะเกินแต่ว่าให้เลขใหญ่เด้สอบไปเล่าก่อนงวดว่าหันคือกันเลขต้นไม้
แม่นเลขพ่อบุญนำเป็นหยังคือชอบไปลาว
งวดว่าหันคือกัน1221กันไปเล่า21เลย40ก็ไปเล่าเลขฝันนั่น
อัน14ตอนนั้นก็ไปลาว
เออ สำคัญบัดเฮา จัดแล้วมันสิไปบ่
ซื้อไว้แล้วมันบ่นี่9229ได้สลากกินแบ่งจักใบแล้วฮะ
มันเมื่อคืนหนึ่งเด้นี่ บ่ทันได้เด้มันเมื่อคืนหนึ่งนี่เสียงเมื่อคืน
เอามันคือมี
เพิ่นว่าเลขสาม
นี่หนึ่ง
เก้าเก้าตัวเก้าหยังเอาคือหลายตัวจัง
ตัวเพิ่นว่าเลข เพิ่นว่ากัน เพิ่นว่ากัน 91 93 99เลขสามตัว
เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสอง
เลขฝันนี่มันสอบขึ้นสอบลง
992
หลาย
ให้เขียนตัวน้อยๆก็ได้
บ่คือเลขต้นไม้เด้
อันนี้
มันหลายเนาะ
ต้นไม้เห็นตัวใดกับตัวนั้น
เขียนเป็นแถวนี่ก็ได้แถวกันนั่น
เลขต้นไม้นี่เห็นตัวใดก็คือตัวนั้นเลขฝันนี่สอบขึ้นสอบลงเลขข่อย
เก้าเก้าสอง
992
เห็นบ่งวดข่อยได้85หั่นน่ะ
จ้า
เก้าเก้าห้า
ที่เฮาได้เลขอัน 75 95มาออก85นั่น
91 93
เก้าสาม
99แค่นั้นล่ะ
เทิงเลขต้นไม้เทิงเลขอันนี้มันก็สิเป็นหลายตัวอยู่กะ
โอ้หลายตัว
FC ก็พิจารณาเอาแต่โตมันเลยเลขฝันนี่โตเดียวเลข
92
92 29ครับ
9229
เออ คันเลขต้นไม้คันบ่
เลข
ทุนบ่หลายบ่ได้จัดหลายตัวคือกันสองชุดคือกัน
95
75 95เท่านั้น
75 95เลขต้นไม้เลขฝัน
เออ
9229พี่น้องตามนี้เลยนะคะ
อืม อืม
เพิ่นขัดฝันว่าได้กินข้าวกับกล้วยแต่เก่าเคยถือเลขบ่
แมน
ถือแท้มันบ่
เออ
กินข้าวกับกล้วย
จักสิถือตัวใด
เออ
โอ้ยเขาแล้วซะมันทั้งฝันว่าได้หนึ่งข้าวบ่แม่นบ่พ่อ
กล้วย เออกล้วยกับเก้าแหมกินกับเก้าแหมสองกับสองอยู่แล้วแหม
กล้วยสองหน่วย
กล้วยกับสองหน่วยแหม
299จ้ะ
ไม่
มันสิมีเก้าหลายเนาะมีแต่เก้ากับเก้า
เออ
คือฝันดีแท้
ผู้เฒ่าก็เก้ากล้วยก็เก้า
แล้วสำคัญบัดนี้สุเทียมานี่เปิดได้ร้านนี่ซื้อกับข้าว
ข้าวก็เก้า
อันนี้ปิดหมดสุร้านแหมบ่มี
บ่มีร้าน ได้เปิดเลยได้ไปกินข้าวกับกล้วย
บ่ เออจับไปกล้วยก็บ่เป็นกล้วยเฮาจ่อยบาดจักไผเอาไปวางไว้ของเขาเฮาอยู่
อืมคือฝันดีเลย
กล้วยหอมสองหน่วย
เอากล้วยมาให้สองหน่วย
เออก็แปลกแล้ว
ตอนนั้นอยู่กับ คนข้างห้องเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินกล้วยสองหน่วยสิล่ะ ออกเต็มเต็มเลย
ออกเลยบ่อืม
แม่นออก992
อืม
ก็บ่รู้ว่ามันจะมาบนมาล่าง
อยู่กับโชคกับบุญวาสนาเฮาเท่านั้นละ
ฝันดีเนาะฝันว่าได้นึ่งข้าวแล้วก็ฝันว่าได้กินข้าวกับกล้วย
เออเป็นแนวทางอีหยัง FC ก็พิจารณาเอา ผู้ใดก็จะอืม
ขอบคุณพ่อบุญนำหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้
อืม
FC สวัสดีแนวทางของพ่อบุญนำนะคะ
อืม
92 95 79นะคะ